ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ฉันทองแดงอภัยศรีเนาะค่ะสิพาพี่น้องมาเบิงนะคะ บักม่วงหาวบักนาวโห่เนาะค่ะที่ปลูกอยู่ข้างบ้านเนาะค่ะพี่น้อง ที่ใส่โสมแดงเนาะค่ะนำโสมแดงไปฉีดทดลองโดยตัวเองเนาะค่ะ จากที่ว่า บักนาวโหนี่หน่วยน้อยๆเนาะค่ะ คิดว่าดินบ่ดีเนาะค่ะ พ่อลองเอาโสมแดงมาฉีดนะคะนี่ค่ะพี่น้องผลงานของโสมแดง หน่วยงามหน่วยใหญ่หน่วยดก ดกอีหลีค่ะพี่น้องแตกต่างกว่าเก่าหลาย ฉีดแค่ครั้งเดียวนะคะนี่ ครั้งเดียวค่ะ ลองเบิ่งนะคะหน่วยดก หน่วยใหญ่ หน่วยงามนะคะพี่น้อง งามอีหลีค่ะ จากที่ว่าหน่วยน้อยๆที่มีปัญหาว่าดินบ่ดี นำโสมแดงมาฉีด แค่ครั้งเดียว นะคะแล้วก็สิเปลี่ยน จากหน่วยน้อยๆรีบๆเนาะค่ะ กลายเป็นหน่วยที่ว่างามหลาย ค่ะเปลี่ยนแปลงได้ แบบเห็นทันตาเลยค่ะพี่น้อง ค่ะหน่วยงามอีหลีค่ะ ค่ะ นะคะนาวโหนะคะเด้อพี่น้อง จากการทดลองใส่โสมแดง นาวโหปลูกไว้ข้างบ้านนะคะพี่น้อง ลองเอาโสมแดงผลิตภัณฑ์โสมแดงมาใส่นะคะเป็นชีวภาพ 100% นะคะบ่มีอันตราย นะคะ นี่ค่ะพี่น้อง ค่ะผลงานของโสมแดงนะคะ ทดลองฉีด คือเป็นชีวภาพ 100% นะคะบ่มีอันตรายบ่มีสารพิษ นะคะค่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อค่ะเด้อ อันนี้นะคะ หน่วยงามอีหลีพี่น้อง นะคะ ผู้ใดที่ปลูกพืชผลไม้ทุกอย่างเนาะค่ะโสมแดงใส่กับพืชทุกชนิดค่ะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นหน้าข้าวผลไม้ทุกอย่างใส่ได้เบิดค่ะพี่น้อง ฉีดแล้วเก็บกินได้บ่ต้องกลัวสารพิษนะคะสำหรับเกษตรกรทุกท่านนะคะสนใจเนาะค่ะ นี่ค่ะขวดโสมแดงค่ะพี่น้อง ค่ะ ลองเอามาใส่เบิง นะคะ โสมแดงชีวภาพ 100% นะคะพี่น้องสนใจนะคะก็สั่งได้เนาะค่ะทาง Facebook นะคะทองแดงอภัยศรีนะคะแล้วก็ช่อง YouTube โสมแดงบุรีรัมย์นะคะ ค่ะพี่น้องสนใจ ก็ติดต่อได้เนาะค่ะเนาะ ก็ ให้พี่น้อง เอามาทดลองเบิ่งนะบ่อยากให้เชื่อแต่อยากให้พี่น้องทดลองนะคะว่า ใส่ได้ผลแค่ใดเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ค่ะ เบิ่งผลงานของโสมแดงพี่น้อง บักนาวโห่ตั้งแต่หน่วยน้อยๆนะคะ ตอนแรกหน่วยน้อยหน่วยลีบ พอเอาโสมแดงมาฉีดค่ะ จะหน่วยงามค่ะ คันพี่น้องสนใจก็ติดต่อได้เด้อค่ะเด้อ ก็สอบถามรายละเอียดก็ได้ค่ะ จากเฟซบุ๊กทองแดงอภัยศรีนะคะ ทาง YouTube โสมแดงบุรีรัมย์นะคะ กะให้พี่น้องทดลองใส่เบิงนะคะค่ะสวัสดีค่ะ